สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทาง VIP ฮั่งเส็ง VIP นะคะ ทุกท่านวันที่ 9 ธันวาคม 2567 ค่ะ วัน อย่างเนี่ยพี่น้องวันจันทร์นะคะทุกคนเห็นแล้วก็ลืมวันน้ำพี่น้องค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้นะคะ เป็นการจอเด่นพี่น้องวิ่งลูดนะคะ แยกรอบเช้ารอบบ่ายนะคะ ทุกท่านคะแต่ว่าถ้า FC ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ เลขเด่นประจำวันจะมีวันละ2ตัวเท่านั้น ท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน มีเข้ามีหลุดเหมือนกันเนาะค่ะทุกคน ก่อนอื่นใจจะพาไปดูวันที่ 8 ก่อนนะคะ ทุกท่านคะว่าเข้าหรือหลุดสำหรับวันที่ 8 นะคะ จะให้เด่น 6 และ 2 รอบเช้ารอบบ่าย 4 และ 6 รอบเช้ามา 2 4 3 1 2 เด่นมา 2 ค่ะทุกคนเข้าคู่ตัวกลับ 1 2 2 1 เป็นคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะ ทุกท่าน เลขเด่นประจำวันรอบเช้ามา 1 นะคะ รอบบ่ายจะให้ 4 และ 6 หลุดมา 7 3 8 8 1 เลขเด่นประจำวันเข้าไหมมาเลข 1 วันนี้เลข 6 หลุดทั้งเช้าทั้งบ่ายค่ะทุกคนสำหรับเลขเด่นประจำวันเนาะค่ะ เอาไปรุ่นต่อพี่น้อง มือเขามือลุดมือ บางมือก็เข้าร้ายบางมือก็ลุดเมดพี่น้องคะวันนี้เข้าคู่เดียวนะคะ ทุกคนสำหรับวันที่ 9 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่เลข 8 และเลข 5เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ 8 ค่ะ 88 83 87 82 84 81 58 53 57 52 54 51 ค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 8 และ 3 นะคะทุกคน 8 ค่ะ 88 85 87 82 83 89 ค่ะ 3 นะคะ 35 37 32 31 34 39 ค่ะทุกคนประมาณนี้ค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ FC ค่ะ 85 83 วันนี้เลข 8 เบิ้ลนะคะ ทุกคนความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลก็มีนะคะ ทุกคนวันนี้ นะคะ ถ้าชอบก็ตามเบิ้ล88ได้นะคะ ทุกคนมาดูคู่ตัวเด่นนะคะ 85 83 88 83 58 53 นะคะทุกคน 8 กับ 3 รอบบ่าย 88 83 35 38อย่าลืมจับดิพี่น้อง 85 พี่น้องนึกว่าลืมนะคะทุกคน 88 85 83 35 นะคะ FC ขา นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายค่ะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับนะคะ ทีนี้มาดูเลขเด่นประจำวันจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือรอบละ4คู่ วันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะทุกท่าน เลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่2กับ7เบิ้ลประจำวันคือ22และ77นะคะ2และ7นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ มาดูกันค่ะทุกคน เด่นรอบเช้าอยู่ที่8และ5เด่นประจำวันอยู่ที่เลข2และเลข7นะคะ เป็น82 28 87 78นะคะ5ค่ะ52 25 57 75ค่ะ8กับ3เป็น82 28 87 78 3ค่ะ32 23 37 73นะคะ ทุกท่านค่ะประมาณนี้พี่น้องค่ะ ชอบก็ค่อยตามไม่ชอบก็ให้เลื่อนผ่านเนาะค่ะทุกคนสำหรับคู่ที่ใจจับให้ท่านได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้า นะคะ เด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะ FC ทุกท่านค่ะ ถ้าใครไม่ชอบสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบเนาะค่ะ มีเขามีหลุดคือกันทุกมือพี่น้องค่ะไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันนะคะ ทุกคนแล้วแต่ดวงล้วนๆพี่น้อง ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP วันที่ 9 ธันวาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคมันมันสุขผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ